เรียนเชิญทุกท่านไหว้พระสมาทานศีลพร้อมกันค่ะ กราบ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ มายังพันเต วิสุงวิสุงลักขณัทายา ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมายังพันเต วิสุงวิสุงลักขณัทายา ติสรเนนะสห ปัญจ
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคะติงยันติสีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุภันเต พระมาจโลกา ธิปติ สหัมปติ ตัสอัญชลีอัง ทิวรัง พยาจักขา สันติทาสันตัง ปาราชา
ขันโธ เวทนาขันโธ สัญญาขันโธ สังขารขันโธ วิญญาณขันโธ ตะกะกะโมรูปขันโธ ยังกินจิรูป นาคตปัจจุปนัง โอสังฆหิเตนะสังฆหิตัง อาสังฆหิเตนะสังฆหิตัง สังฆหิเตนะสังฆหิตัง อาสังฆหิเตนะสังฆหิตัง สัมปโยโควิปโยโค สัมปยุตเตนะวิปยุตัง วิปยุตเตนะสัม
แรก อยู่ที่ท่านเองเลยนะ คุณแม่ก็เรียนเชิญนะคุณแม่ โอ้โห อะไรเนี่ย ชุดที่6ชุดที่6อนุโมทนา ชุดที่7เลยเนาะ ชุดที่7เลยอ่านต่อเนาะ พ่อวงเดือน ปัญจมาศแม่จัน เกาะลุนนะ พ่อวงเดือนปัญจมาศแม่จันเกาะลุน ชุดที่7นะ ค่อยๆเดินคุณพ่อ นะ มาเลย ขอบคุณอนุโมทนา
จิตังโตมากิปเมวะสมิจตุสเวปุเรนตุสังกปา จันโทปนาระโสยธามณิโชติระโสยธา บโรโควินาศตุ ภวัตวันตรายโย สุขิริกายุโกภวะ อาภิวาทานาสิริสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลังอาดาสิกาสิเม ยาติมิตาสัพพะเม เปตานังดากินังดัตตังบุเบกตามนุสรังนายรุณังวะโสโกวายาปัญญาปริเทวนานาสัพเพตานามัทายาเอวังติทันติยาตโย อายัญจะโกดากินาดินาสังกามิสุปฏิทิตาดีการตาหิตายาสาทานาโสภะคะปติโสยาติตาโมจายังนิทัสสิโตเปตานาปูชาชาคาตาอุลาลาบาลัญจาภิโกนามาโนปรินาตุมเหหิตุญญังปสุตังอนาปกันติภวตุสัพพมังคลังราคันตุ พระพุทธานุภาเวนะสาระโสติภวันตุเต ภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมา นุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะสังฆานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต
สวดด้านนี้ก็พอจะนั่งได้นะ ในปรำมณฑลพิธีนี้ ก็จะให้ทายกทายิกามานั่งได้ ถ้าเต็มในเก้าอี้แล้วนะ หรือว่าในศาลาการเปรียญนะ หลังใหญ่นั้นก็นั่งได้นะ นั่งได้ นั่งได้ ดังนั้น ท่านญาติโยมสาธุชนนะ ด้านหน้า มีรูปองค์หลวงปู่นั้นก็จะเป็นโต๊ะปูสายโยงให้คุณพ่อคุณแม่ได้ถือผ้าไตรแล้วก็
วัดทรงศิลาหินร่อง พระอาจารย์ลือชัย ชนาสโภ วัดป่าสันติธรรม พระครูสังฆรักษ์ทวี อภโย วัดโนนชัยวนาราม พระอาจารย์อรุณ กันตะวีโร วัดป่าหนองนกเขียน พระอธิการเทพคามิน ผาสุโก วัดไตรมิตติการาม พระอาจารย์ธีรวัฒน์ สันตมโน วัดป่าบ้านขนวน พระอาจารย์พุทธิไกร อภิรักโข วัดอัมพวัน พระอธิการลำพวน สัทธาธิโก วัดศรีชุมแสง พระอาจารย์ถาวร อริยวังโส วัดป่าภูคำบง พระอาจารย์สนั่น ฐานวโร วัดป่าโนนสูงสันติธรรม พระมหาชัชวาล ทิตคุโณ วัดศรีจันทร์พระนามหลวง พระอาจารย์ปัญญา สุจิตโต วัดป่าคีรีเวียง พระอธิการเฉลียว สันทธัมโม วัดเกษมสำราญ พระอธิการสายัณ กุศลจิตโต วัดป่าหนองหิน พระอาจารย์ชัยชนะ ภูริญาโณ วัดป่าชัยชนะ พระสุรชัย สิริธโร วัดป่าศรีจำปา พระอาจารย์ชิน ศรีรเมโท วัดป่า
ญาณวรวิสุทธิ์ ได้สิ้นสุดชีวัง แห่งสังขาร ร่างกายแตกพังจม สิ้นลมปราณ อายุกาล 85 ที่มีมา คราวชีพชนเป็นสอง ดั
รงศาสนา ได้ ประกาศพระดำรัส พระสัทธา มีมวลสิ่ง พระครู มาบูชา เชิดชูหน้า ให้เด่นเป็นมงคล เป็นพระสงฆ์ สมถะ คือพระ แท้ จิตแน่วแน่ ขอคุณ บุญเหนือกุศล มีผลงาน หมดจด ด้วยอดทน ขยันจน เกิดคุณค่า บารมี ท่านอ่อนน้อม ถ่อมตน เป็นคนเลิศ จึงประเสริฐวรลักษณ์ เป็นศักดิ์ศรี ควรกราบไหว้ มั่นคง ประสงค์เดียว สุขสมปรี กายสัมผัส นมัสการ แต่เพียงกาย สังขาร ไม่ ขาด พบ ดินจะกลบ คุณยิ่งใหญ่ แต่ไทย สาร ยังสถิต เชิดชัน
จากนั้นนะครับก็จะได้เรียนเชิญนะครับท่านผู้มีเกียรตินะครับท่านผู้ลำดับผู้ปกครองผู้มาร่วมในพิธีพระราชทานเพลิงศพพระครูญาณวรวิสุทธิ์นะครับได้ร่วมมาดอกไม้จันทร์ตามลำดับ ขอกราบนิมนต์นะครับเรียนเชิญครับ สำหรับพิธีพระราชทานเพลิงศพพระครูญาณวรวิสุทธิ์อดีตเจ้าอาวาสวัดสันติการาม อดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอภูเวียงจังหวัดนะครับได้เสร็จสิ้นลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับกับผมนายชนาธิปแดงพิมพา นักวิชาการศาสนาชำนาญการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดขอนแก่นนะครับทำหน้าที่พิธีกรในวันนี้ขอยุติการใช้เสียงลงแต่เพียงเท่านี้ขอขอบพระคุณครับ
ติอวิ เข โป โห ติเยวาปนตัสมิ สมเย อัญเย ปิอาธิปเต จะสมุปปันนา อโร โน ธัมมาหิเม ธัมมา กุศล ปัญจ ขันธารูป ขันโท เว ขันโท สัญญาขันโท สังขาราขันโท วิญญาณ ขันโท ตัทกตโม โรป ขันโท ยังกินจิรูปะ อติตานาคเทนะสังฆหิตังอสังฆหิเตนะอสังฆหิตังสัมปโยโค วิปโยโค ปโยเตนะวิปโยตังวิปโยเตนะสัมปโยตังอสังฆหิตังชาปัญญาติโย ขันธปัญญา อายตนะปัญญาติ
ติสัจจปัญญาติอินทรียปัญญาติปุคคลปัญญาติเกตาปตาปุรานังปุคคลปัญญา
ได้แล้วค่ะ
ใจเย็นๆไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเนาะจริงๆน่าจะแบก อยู่นี่นะ ระวังกระเป๋าระวังกระเป๋าระวังกระเป๋าท่าน
นี่เด้นั่งอยู่นี่
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวออกไป
เนี่ยมะ
ระวังกระเป๋าให้ดี ตรงนี้จ้องช่องออกดีเนาะแม่เนาะจ้องช่องออกเนาะให้ยางออกเนาะ
ถ่ายรูปก่อน แม่อยู่ไหนล่ะ
ให้เห็นผีหกเจ็ดสุคนสุคนเด้อ สาธุหลายๆพ่อแม่พี่น้องมากหน้าหลายตา วางเลยแม่วางเลย ญาติโยมญาติโยมวางเลยนะวางเลยนะขออนุโมทนา ขอบคุณลูกๆนักเรียนรอดอของ โรงเรียนภูเวียงวิทยาขอบคุณท่านผอ.
ศรัทธาญาติโยมเราหลังจากที่วางดอกไม้ วางไม้จันทน์เรียบร้อยแล้วก็ ให้นั่งประจำที่ซะก่อน ขอพื้นที่ไว้ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ถึงรถเก๋ง รถเก๋งฮอนด้ากไก่นอหนู688อุบลราชธานีกไก่นอหนู688อุบลราชธานีขยับรถด่วนก่อนที่ยางจะรั่ว
ขอโอกาสครับ คณะสงฆ์ ทีมงานครับ นิมนต์พิจารณาในส่วนของกองบริขารหลวงปู่นะครับ
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sīle pamādena dvārattayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu no bhante. Sīle pamādena dvārattayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu no bhante. Sīle pamādena dvārattayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu no bhante.
คณะเจ้าหน้าที่ที่ดูแลก็ดูแลอย่างใกล้ชิด สำหรับญาติโยมท่านใดที่ยังไม่ได้มีธุระ หรือรีบกลับก็ได้ร่วมกันเจริญจิตภาวนาในช่วงนี้ พิจารณาความเป็นไป ท้ายที่สุดแล้ว ทุกชีวิตก็จะเป็นอย่างนี้ ความตาย